โอ้ยาวเกือบเมตรอะ
อืม
หัวมันโตมาก
เหรอน้องพลอยไป search ดูเขาบอกว่างูอ่ะมันจะพิษเยอะตอนที่มันหิวด้วยนะแต่เราก็ไม่รู้มันหิวอยู่ไหมไง
นั่นน่ะดิมันมันอาจจะหิวก็ได้มันก็นึกว่านี่เป็นอาหาร
เออ เอออาจจะใช่
ก็เลยมาฉกจึ๊บปล่อยพิษซะ
เออเดี๋ยววันนี้มีประสบการณ์พิเศษจากคุณพ่อของพลอยเองนะคะมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าพ่อโดนงูเขียวหางไหม้กัดค่ะแล้วพลอยก็พยายามจะหาข้อมูลแต่ทีนี้พอไป search ดูแล้วอ่ะมันมีข้อมูลน้อยมากวันนี้อยากจะเอาประสบการณ์ตั้งแต่ถูกกัดตอนแรกจนถึงวันนี้นี่ผ่านไปกี่วันแล้วนะพ่อ
สิบแปดวันแล้ว
จากตอนแรกเลยพ่อถูกกัดยังไงนะ
เก็บใบตำลึงจะเอาไปให้ปลากิน
อ๋อเหรอ
<laughs> เออ
เอาไว้ปลากิน
เออไม่ไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้มอง
อ่า อืม
ใบตำลึงก็ขึ้นข้างรั้วเต็มเลย
อืม
แล้วก็เอามือข้างขวาเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เก็บไป แล้วก็รู้สึกว่า ปวดจึ๊ดขึ้นมา
อืม
ทันที
เหรอ
แล้วก็มองไป
อืม
ปรากฏว่าถูกงูกัดแล้ว เลือดก็ซิบๆอยู่
อืม อ๋อเลือดออกเลย
เลือดออกเลยรีบไปล้างมือ
อ่า
รีบไปล้างมือแล้วก็มาดูงูยังอยู่ที่เดิม
อืม อ่า
ก็ไปเอาไม้มาฟาดเปี้ยงเข้าไปที่งู
เออ
เสร็จเลย
งูก็
ก็รู้แล้วว่ามันเป็นงูเขียวหางไหม้
ร่วงเลย อ
เขียวหางไหืม้
ม
แล้วมันก็เริ่มบวมเลยหลังฝ่ามือเนี่ยบวมมาถึง ข้อมือเนี่ย
คือโดนตรงตรงนี้
โดนตรงนี้โดนตรงหลังฝ่ามือนี้
อ๋อบวมถึงข้อมืออ่ะเราไงต่อ
ก็รีบรีบไปบอกให้ลูกพาไปโรงพยาบาลหาหมอ
อืมพอไป search มาพ่อทำถูกแล้วคือเขาบอกว่าแค่ให้แบบเหมือนล้างน้ำแป๊บเดียวแล้วก็ไปโรงพยาบาลได้เลยไม่ต้องขันชะเนาะอะไรคือพ่อรู้อยู่แล้วป่ะ
ก็ก็รู้อยู่บ้างพอขันชะเนาะแล้วเนื้อมันจะตาย
เออใช่ต้องระวัง
ง่าย ห้ามขันชะเนาะ
เดี๋ยวเราก็ไปโรงพยาบาลเลยตอนพ่อถูกกัดนี่มันเนี่ย
ไปโรงพยาบาล บ่ายสามโมงกว่าจะไปก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ไปเข้าห้องฉุกเฉินหมอก็สั่งให้มาเจาะเลือดเจาะเลือดเอาไปตรวจ
อืม อืม
กว่าจะพิสูจน์เลือดได้ก็ประมาณสองชั่วโมงว่ามันเป็นพิษกับเลือดไหม
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าเลือดปกติแล้วก็บวมบวมบวมแค่นี้
บวมแค่นี้
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้มีจุดเลือดออกอะไรที่อื่น
ยังยังไม่มียังไม่มีหมอก็เลยไม่ได้ให้เซรุ่มหมอให้ยามาสองตัวคือยายาแก้ปวดแก้ไข้พาราเซตามอล
อืม อืมอืม
กับยาม็อกซิซิลินอะไรล่ะ
อ๋อ อะไรสักอย่าง
คาวาลานิก acid ซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อมากิน
โอ้โห ชื่อยาวๆแล้วเรารู้สึกยังไงที่หมอให้กลับบ้าน
แล้วก็หมอก็บอกว่ากลับบ้านได้ เราก็สึกเออคงไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่ามันบวมแค่นี้
อ๋อ อืม
เรากลับมาบ้านว่ามันก็ขยับนู่นขยับนี่มันก็คงขยับมือด้วยแหละ
เออเออคือหมอก็ไม่ได้บอกเราว่าห้ามขยับใช่ไหม
แล้วก็ อ่าอ่าหมอไม่ได้บอกไง
อ๋อค่ะอ่ะ
แล้วเราก็มานอนพักกินยาที่หมอให้มาแล้วก็นอนไปจนเช้าเลยปรากฏว่ามันบวมขึ้นมาถึงหัวไหล่นี่แหละ
อื ม
บวมขึ้นมาถึงหัวไหล่แล้วก็แดงไปหมดเลยตรงนี้
คือเป็นจ้ำเลือดขึ้น
เป็นจ้ำเลือดขึ้น
อืมเดี๋ยวมีรูปประกอบให้ดูค่ะ
บวมบวมเป่งเลย
อืม
จ้ำเลือดขึ้น
บวมสักกี่เท่าของมือปกติอันนี้ก็ยังบวมๆอยู่นะเนี่ย
เออ ก็ประมาณสักสองเท่าครึ่งอ่ะ
เหรอ
บวมเป่งเลยจนนิ้วเนี่ยกางอย่างนี้เลยกำไม่ได้เลย
อืมอืม
กระตุกกระดิกไม่ได้กำไม่ได้กำไม่ลง
อืม แล้วมันรู้สึกปวดร้าวแสบร้อนเลยไหมหรือว่า
มันก็ ปวดแต่ที่แผลอย่างเดียว
ปวดแต่ที่แผล
แล้วก็มันก็ตึงๆไปหมดตึงไปหมด
ตึงๆ
ตึงไปถึงหัวไหล่
แล้วมันหนักมันหนักขึ้นไหมพ่อ
หนักขึ้นเสร็จแล้วก็ตอนเช้าก็รีบให้ลูกชายพาไปห้องฉุกเฉินอีก
อืม
ห้องฉุกเฉินเขาก็เจาะเลือดไปตรวจหมอสั่งให้แอดมิด
อืมเขาเจาะเลือดอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ใช่เจาะเลือดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่บวมไม่เจาะไม่ได้ก็ต้องเจาะฝั่งที่ไม่บวม
อ่า อืมก็เจาะไปกี่หลอดเจาะไปเยอะป่ะ
เจาะ สามสี่หลอดอ่ะ
เห็นเข็มพ่อได้มองเข็มไหมเวลาเขาเจาะ
เข็มก็เข็มเข็มเจาะเลือดธรรมดาครั้งแรกกับครั้งสองเนี่ย
อืม
ยังเจาะง่ายอยู่
อืม
เจาะง่ายก็ได้เลือดไปหมอก็ส่งขึ้นไปห้องอายุรกรรม
อืม
ชายไปถึงก็ต้องไปเข้าห้องที่คัดแยกก่อนเพื่อจะ สวอป ดูโควิดก่อน
อืมโควิดโควิด
อ่า
ก็ต้องตรวจทุกคนคนที่ขึ้นไปตรงนั้นใช่ป่ะคะ
ดูโควิด ใช่ใช่
อ่ะแล้วญาติเขาให้ขึ้นไปด้วยไหม
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ขึ้น
อ๋อแต่ที่เขาสวอปนี่คือพ่อคนเดียวเหรอหรือว่าญาติด้วย
ใช่ใช่สวอปคนเดียว
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวก็ขึ้นไป
แต่ว่าคนคนเฝ้าเดี๋ยวต้องต้องไปสวอป
อ๋อ
ถ้าได้ห้องพิเศษถ้าไม่ได้ห้องพิเศษก็ต้องอยู่ ห้องนี้คนเดียวกว่าจะได้เซรุ่มเนี่ย
รวม อืม
บ่ายสามโมงของของวันที่สองสองวันกว่าจะได้เซรุ่มมันบวมถึงนี่แล้วตอนอยู่โรงโรงพยาบาลเนี่ยมันมันบวมมาถึงหน้าอก
อืม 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 เหรอ
บวมมาถึงหน้าอก
คือมันเห็นชัดเจนเลยระหว่างฝั่งฝั่งที่บวมกับไม่บวมอ๋อเหรอ
มันมันจะแข็งขึ้นมา ใช่มันจะแข็งหมอก็ให้เซรุ่มหนึ่งโดส
อืม หนึ่งโดสก็คือขวดเงี้ยเหรอ
อืมเล็กๆอ่ะ
แล้วเขาก็มาแขวนให้เราเหมือนเราให้น้ำเกลืออย่างนี้
ใช่ใช่เสร็จจากเซรุ่มก็ให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
อีกขวดมันก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีขึ้น
อืมมันก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ยุบมันบวม
มันมันก็ยังบวมอยู่ มันไม่ไม่ได้ยุบแต่มันไม่ได้บวมมากขึ้นแค่นั้นเอง
แล้ว อืม
ก็พอดีก็ได้ห้องพิเศษ
ในห้องวินอกจากเจ็บตรงนี้กับเจ็บที่ที่ให้อะตรงอื่นมีรู้รู้สึกอะไรบ้างไหม
ปวดที่แผลโดนกัดนิดหน่อย
อืมอืม
แล้วมันก็ตึงไปหมด
อ๋อค่ะตรงอื่นก็รู้สึกตึง
ตึงแล้วก็ไอ้จ้ำเลือดก็ขึ้นเยอะขึ้นใต้ท้องแขนเนี่ยท้องแขนนี่แล้วก็มาลามมานี่ลามมาใต้
อืม ลามมาตรงข้างตัว
ข้างตัวจักแร้หน่อยหนึ่ง
อืมอืม
ยังไม่ยังไม่เยอะพอให้เซรุ่มเสร็จแล้วให้ยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วหมอก็จะสั่งเจาะเลือดทุกสี่ชั่วโมงเพื่อเอาเลือดไปดูว่ามันเป็นพิษไหมก็ปรากฏว่า
พิเศษพิเศษ อืม
เจาะหลังๆเนี่ยมันเจาะค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
เส้นเลือดมันข้างเนี้ย
อืม
เนื่องจากว่ามันมันมีอุบัติเหตุแขนหักมาก่อน
อืม
เส้นเลือดมันก็ไม่ไม่ปกติมันก็เจาะยาก
อืม อืม
กว่าจะเจาะได้เลือดก็เจาะไป สามสี่ รูถึงจะได้เลือดไป
แต่พ่อโดนเจาะไปเยอะมากใช่ไหมพ่อเจาะตรงไหนไปบ้าง
ใช่เจาะที่หลังฝ่ามือที่แขนที่ข้อพับตอนไปอยู่ห้องพิเศษแล้วเนี่ยเจาะที่มือปรากฏว่าไม่ได้ก็เลยต้องไปเจาะที่เท้าสองข้างแล้วข้อข้อเท้ากว่าจะได้เลือดก็ประมาณสี่ครั้งสี่รูถึงจะได้เลือดทีนึงโอ้ย
อืม ข้อเท้าคือรอบรอบข้อเท้าเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พออายุเยอะแล้วเนี่ยเส้นเลือดมันเหมือนกับเส้นเลือดมันจมอ่ะ มันหายาก
อืม พ่ออายุเท่าไหร่นะ
ณปัจจุบันที่ถูกงูกัดเนี่ย
เออ
หกสิบเจ็ดปีห้าเดือน
ได้รับรู้ <laughs> การถูกงูกัดเป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> พลอยดูแขนพ่อก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วอย่างแขนเราอย่างเงี้ยมันเห็นชัดใช่ไหมก็ต้องหาไปเรื่อยเลย
ยาก ใช่
หาไปเรื่อย
กี่ชั่วโมง
คือตอนเนี้ยพ่อก็คือแบบรู้สึกยังรู้สึกแบบเหมือน
ยังรู้สึกเสียวๆอยู่
เสียวๆอยู่เออเพราะมันเจาะไปเยอะจริงๆนะใช่ไหมถ้าเราคำนวณเป็นแบบจำนวนครั้งในการที่เขาจิ้มเราอ่ะพ่อว่ามีสักกี่ครั้งในการไปนอนพ่อไปนอนกี่คืนนะคะ
อืม ใช่ นอนนอนโรงพยาบาลอยู่สามคืน
สามคืนอืม
สามคืน
จิ้มไปสักกี่ครั้งที่ตรวจเลือด
ที่มันสักสามสิบครั้งได้มั้ง
สามสิบครั้งนี่รวมครั้งที่ไม่ได้ยัง
รวมแล้วรวมแล้วประมาณสามสิบครั้ง
อ๋อก็เยอะมากเลยนะแล้วก็ทุกสี่ชั่วโมงก็คือไม่ได้นอนหรอกเราก็คงต้องเพลียจากการไม่ได้นอนด้วย
ทุกสี่ชั่วโมง ทุกหกชั่วโมงเขาก็จะมาวัดไข้วัดความดันมีไข้ไหมมีความดันไหม
อืม ก็แสดงว่าสี่แล้วอีกสองก็มาใหม่แล้ว
ใช่
โหแล้วเขาได้พูดอะไรกับการนอนไม่หลับบ้างไหมหรือว่าเขาก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ก็ก็ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวก็ก็แล้วแต่นอนหลับไม่หลับก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลในขนาดนั้น
เออ ใช่แล้วหมอก็จะมาดูตอนตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งตอนคืนหมอหมอดูว่าเอ๊ะมันยังไม่ยุบหมอก็เลยสั่งให้เซรุ่มอีกโดสหนึ่งต่อต้านพิษงูพอได้โดสที่สองไปก็รู้สึกว่าตรงหน้าอกเนี่ยมันมันมันยุบไปหน่อย
อ๋อค่ะ อืม เราจะรู้สึกเลยใช่ไหมว่ามัน
เราเราจะรู้สึกเพราะว่าถ้าถ้ามันบวมเนี่ยมันจะแข็งตึงไปหมด
อืมแต่มันไม่ได้เจ็บมันก็แค่ตึง
ใช่ใช่ ไม่ได้เจ็บหมอก็แนะนำว่าให้ยกแขนสูง
อ๋อ ข้างที่เราโดนกัด
ทั้งที่โดนกัด
อ๋อค่ะ
พอยกแล้วมันก็รู้สึกว่าเออตรงนี้มันค่อยค่อยเบาการตึงลงไปหน่อย
แล้วเขาแนะนำอย่างอื่นไหมอาหารการกินอะไรเขาต้องห้ามเพิ่มอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่มีห้ามอะไรไม่มีห้ามอะไร
ไม่มีห้ามอะไรกินได้ปกติ
กินได้ปกติ
น้ำเนิ้มก็กินได้ปกติ
ทำเรื่องกินได้ปกติ
ไอ้เบื่ออาหารไหมหรือว่าก็กินปกติ
มันก็
มันไม่ได้มีอาการอื่นเลยนะ
ไม่ไม่รู้สึกเบื่ออาหารนะกินได้ปกติ
กินได้ปกติแสดง
ปกติขับถ่ายได้ปกติแต่มันบวมเยอะไง
ครับ บวมเยอะอืม
บวมเยอะบวมมาก
เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะพอหมอเขาไม่ได้บอกละเอียดเราเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือความร้ายแรงมันคือระดับไหนแบบให้เซรุ่มสองขวดนี่มันคือ
มันมันก็เยอะแล้วเพราะปกติถ้าได้รับเซรุ่มเร็วเนี่ยหมายถึงว่าขวดเดียวมันก็น่าจะอยู่แล้ว
เยอะใช่ไหม อืม
แต่นี่ของพ่อเนี่ยมันช้าไปนิดนึง เพราะว่ามันต้องสองวันถึงจะได้เซรุ่มอันแรก
อืม อ่ะทีนี้พอพอนอนคืนแรกไปยกแขนให้เซรุ่มขวดที่สองนี่คือที่นอนคืนแรกใช่ป่ะ
เอ่อก็เป็นเป็นวันที่สามแล้วเป็นวันที่สามแล้วให้มาตอนดึกๆแล้ว
อ๋อเป็นวันที่สามแล้วอ่าก็ อ่าให้เพิ่มไป
อ่าตรงอกนี่พอพอวันวันที่สี่
จนหมดเหรอคะ อ่า
พอวันที่สี่มันก็จะค่อยๆหายไปไม่ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่ามันมันมาบวมแต่ว่าก็ที่แขนก็ยังบวมอยู่
อืมแล้วฝั่งนี้อ่ะตอนที่พ่อถ่ายรูปมาเหมือนฝั่งนี้มันก็บวมนิดๆหรือเปล่า
นะ ฝั่งฝั่งนี้มันบวมเพราะยา
อ๋อ
บวมเพราะให้ยาให้ให้ยาฆ่าเชื้อ
อ๋อ อ๋อพอให้ยาพ่อต้องให้ฝั่งนี้
ใช่ก็ให้ฝั่งนี้ไม่ได้
อืม อืมอืม
ก็ให้เซรุ่มสองสองโดสคือสองขวด
อืม อืม
ให้ยาฆ่าเชื้ออีกหกขวด
อ๋อ ทั้งหมดที่นอนมาเนี่ยนะ
ที่นอนมาเนี่ย
แล้วยากินอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมียาแก้ปวดไหม
มีมียาแก้ปวดแต่ว่าไม่ไม่ปวดมากเราก็ไม่กิน
อ๋อ แล้วเรามีคนเฝ้าหนึ่งคนคือพัด
ใช่ก็ลูกชายคนเล็กไปเฝ้า
เขาก็ให้แค่คนเดียวใช่ไหมคะ
ให้คนเดียวแล้วคนเฝ้าก็ต้องไปสวอปด้วย
อืม อืม
ถึงจะ เฝ้าได้แล้วเฝ้าก็ห้ามออกไปไหนก็อยู่ด้วยกันนะสามสามคืน
อืม อืม
สี่วัน
อืม แล้วน้องพลอยอะไป search ดู
เออ
เขาบอกว่าคนที่โดนงูเขียวหางไหม้กัดอะบางทีที่เป็นอาการมากๆอะเขาอาจจะฉี่เป็นเลือดด้วย
อืม
แต่พ่อยังไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ เออยังยังยังไม่ได้ฉี่เป็นเลือดตอนแรกๆตอนวันแรกๆก็ไม่ได้สังเกตเนี่ย
เออ
ว่า อุ้ยพอกลับมาแล้วเนี่ยมาสังเกตปรากฏว่าอวัยวะเพศเนี่ยนะ
อืม อืม
มันเป็นสีคล้ำเลือดไปหมดเลยสีเลือดเลย
น่ากลัวนะ
แล้วก็ไม่ได้พลิกดูข้างในไง
อืม
พลิกดูข้างในนี่โอ้โหเป็นเป็นสีเลือดเลยอ่ะ
เหรอ แต่หมอเขาก็ไม่ได้บอกเราขนาดนั้นใช่ไหมว่าอาการมันจะเป็นประมาณไหน
ใช่หมอหมอหมอเขาเพียงบอกว่าถ้าถ้าฉี่เป็นเลือดก็ให้บอกเพราะเราเรายังไม่ได้ฉี่เป็นเลือดไง
อืม อ๋อเขาคงกลัวเราตกใจอะแต่จริงๆถ้าเขาบอกเราซะหน่อยว่าเอ้ยมันมีเอฟเฟกต์ตรงนั้นตรงนี้แต่เราก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรอืมเพราะเราได้เซรุ่มไปแล้ว
อืม มันคงเป็นจาก พิษของงูเนี่ยแหละ
อืมอ่ะทีนี้สี่วันก็ได้กลับบ้านหมอเขามาเจาะเลือดอีกไหม
เจาะเลือดครั้งสุดท้ายก่อนออกจากโรงพยาบาลสองวันที่วันหนึ่งอยู่บ้าน
อืม
ไปอยู่โรงพยาบาลสามวัน
อืม
ก็เป็นสี่วัน
อืม
แล้วสี่สี่คืนเป็นสี่คืน
อืม
แล้ว วันที่ห้า ก่อนออกจากโรงพยาบาลหมอก็ไปเจาะเลือดเจาะเลือดไป
อืม
ไปตรวจ
อืม
ก็ปรากฏว่าผลเลือด ไม่มีปัญหา หมอก็ให้กลับบ้านได้
อืม อืม
แล้วก็ให้ยา มากินก็คือยาสองตัวเดิมที่เคยให้กินนั่นแหละเอามากินอีกสองสามวัน
อืม ก็คือยาแก้ปวดกับยาฆ่าเชื้อ
ยาแก้ฆ่าเชื้อ แล้วก็ให้ให้มาสังเกตอาการว่าผื่นแดงเนี่ยลดลงไหมหรือมันมันมีผื่นแดงที่อื่นอีกไหมปัสสาวะเป็นเลือดไหมถ้ามีก็ต้องรีบไปหาหมอแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม
กินยาหมดแล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้น
อืม อืม
ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์พิษร้ายแรงหมอบอกว่าถ้าคนที่มีอาการแพ้มากกว่าพ่อเนี่ย
อืม
มันก็จะ มีปัญหาอาจจะแขนบวมจนชาปวดมากๆเนี่ยก็ต้องบอกหมอ
อืม อืม
หมอก็ต้องจะส่งไปให้หมอศัลยกรรม
อืม
ทำการผ่าตัดเพื่อลดความดันของกล้ามเนื้อกับเส้นเลือดไม่งั้นแขนจะตายเออบางคนที่ที่ทำไม่ถูกวิธีหรือไปขันชะเนาะไว้ก่อนอะไรเนี่ย
หรอ หรอ อืม
บางทีแขนมันก็จะจะเสียไปเลย แขนจะตายเนื้อมันจะตายต้องตัดแขน
อืม อืม โอ้เหรอ
บางคนอืมพิษมันร้ายแรงมาก
หมอเนี่ยเวลาเขามาเขาก็ระวังคำพูดเยอะใช่ไหมพ่อเขาก็ไม่ได้มาพูดแบบสมมุติว่าตรวจเลือด หมอเขาไม่ได้อธิบายว่าเออถ้ามันมีพิษตัวนี้จะขึ้นหรืออะไรเงี้ยเขาก็คือบอกเลยว่าอ่ะปกติก็ปกติ
ใช่ใช่ หมอไม่ได้อธิบายมาก
อืม อืม
มันเป็นเคสเคสไปของแต่ละคนเนี่ย
อืม
หมอก็จะบอกชนิดว่าของของเราเนี่ยปกติหมอก็จะบอกปกติไม่เป็นไร
อ๋อเออเขาคงกลัวคนความตกใจมันไม่เท่ากันอะเนาะ
เออ
ถ้าไปบอกมากก็อาจจะเครียดมากก็ได้
ใช่
ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่เลยเพราะเดิมก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
เออ
แล้วตอนที่เรากลับบ้านหมอเขาไม่ได้ห้ามแบบห้ามเคลื่อนไหวเยอะอะไรก็ไม่ก็
ไม่ไม่
ปกติเลยใช้ชีวิตได้ปกติแค่สังเกตอย่างที่พ่อบอกไปตอนแรก
ใช่แต่ถ้ามันมันดีขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะดีมันก็จะหาย
เราก็จะรู้สึกได้เองว่ามันดีขึ้นเงี้ยเหรอ
เออแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งคือต้องต้องฉีดบาดทะยักด้วยก่อนออกมาจากโรงพยาบาล
อ่ะเหรอไม่ได้ไม่ฉีดตอนแรก
ไม่ได้ฉีดตอนแรก
อืม
หลังจากจบการให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
ขวดสุดท้ายประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะ แล้วก็เจาะเลือดไปตรวจ
อืม อืม
พอผลเลือดออกมาไม่เป็นไรก็ฉีดยาบาดทะยัก
อ
แล้วกลับบ้านได้
ืม อืมทั้งหมดในการรักษาอาการงูกัดของพ่อในครั้งนี้เนี่ยอะไรที่มันเจ็บที่สุด
อะไรที่มันเจ็บที่สุดอะล่ะ
อืมอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะนี้มันผ่านไปยากจริงๆในการรักษาครั้งนี้
<laughs> ที่ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่มันยากลำบากมันอยู่ที่
อืม
ใจเราเอง
เออ
ก็คือตอนเจาะเลือดนั่นแหละ
อืมตอนเจาะเลือด
เราก็ภาวนาว่า เจาะไปแล้วขอให้มันได้เลือดเลยนะให้มันเจอเส้นเลือดนะแต่ปรากฏว่ามันก็สี่ครั้งห้าครั้งสี่ครั้งห้าครั้งอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ดีหน่อยหนึ่งที่พยาบาลเขาไม่ไม่ไม่ไซครั้งเดียวอะที่บุรุษพยาบาลน่ะเป็นผู้ชายนะไซเจ็บมากเจ็บมากกว่างูกัดอีก
อืม แล้วเบ็ดเสร็จทั้งหมดค่าใช้จ่ายที่พ่อจ่ายไปเนี่ยเท่าไหร่นะ
บังเอิญเป็นข้าราชการ
อืม
ก็ใช้สิทธิข้าราชการดีอยู่โรงพยาบาลหลวงก็เสียค่าส่วนต่างห้องพิเศษเนี่ยแค่วันละสี่ร้อยเสียพันสอง
เสียไปพันสองอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่เป็นข้าราชการนะคะเออเพราะว่าเขาก็ support
ดีดีดีมากๆเลยตอนตอนป่วยเนี่ยจะรู้เลยไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคงไม่ต่ำกว่าแสนนะว่า
อืม เออใช่เพราะพี่พรโทรไปเช็คใช่ไหม
สามคืนใช่
ดังนั้นคนที่เป็นข้าราชการอยู่ก็คือสบายใจได้แหละ <laughs> อย่างน้อยแบบว่านี่ในเคสงูกัดก็ support
เออ
ก็เรียกว่าค่ายาค่ารักษาทั้งหมดอะใช่ไหมคะเออมีแค่ค่าห้องที่เราต้องจ่ายเพิ่มแค่นั้น
ใช่ ค่าส่วนส่วนต่าง
โชคดีแล้วก็คิดว่าคงไม่โดนอีกแล้ว
อืมก็ต้องระวังเต็มที่แล้วต
อื่
อไปนี้
มอืม
ทุกชนิดของงู
อืม
งูมันก็มีสองประเภทอะมีงูพิษกับงูที่ไม่มีพิษ
อืม
เราก็ต้องพยายามศึกษาดูว่างูชนิดไหนที่มันมีพิษงูชนิดไหนที่ไม่มีพิษแต่ถ้าให้ ดีก็อย่าไปยุ่งกับมันงูเลย ปกติผมก็จับไปปล่อยตลอดแหละงูเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยคราวนี้ก็เลยไม่ปล่อยแล้ว
อืม ที่บ้านนะคะต้นไม้อะเยอะมาก แล้วพ่อก็เจองูอยู่บ่อย เจออยู่บ่อยไม่เคยโดนกัด แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก หลังจากที่อยู่บ้านมากี่ปีนะ ได้อยู่บ้านนี้มากี่ปีนะ
นะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีแล้ว
ดังนั้นก็ระวังนะคะ สำหรับใครที่มีบ้านมีต้นไม้เยอะๆก็ระวัง เพราะว่ามันแป๊บเดียวนะ ตอนที่มันกัดเนี่ยมัน
ใช่มันแป๊บเดียว
แป๊บเดียวมันก็โดนเลย
แป๊บเดียว
ถ้าเกิดว่าใครที่โดนงูกัด สมมุติแบบเฮ้ยเขามีคนที่ที่บ้านแบบเพิ่งโดนงูกัดไป เขาก็ต้องมาหาข้อมูลเหมือนน้องพลอยอ่ะ
อ๋อ
มันก็มาหาเงินเฮ้ยยังไงนะ
ก่อนก่อนอื่นก็รีบรีบไปหาหมอ และหมอปัจจุบันนี้บอกว่างูทุกชนิดที่กัดเนี่ยไม่ต้องขันชะเนาะ
อืม อืม
ให้ไปหาหมอให้เร็วที่สุด
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอาซากงูไปด้วยหมอจะได้รู้ว่าเป็นงูชนิดไหนและงูปัจจุบันนี้เนี่ยมัน
อืม
คล้ายๆว่ามันผสมข้ามมันไปข้ามมันมา
อ๋อเหรอ
ถ้าได้ตัวไปด้วยเนี่ยก็จะได้รู้ว่างูเนี้ยมันเป็นพันธุ์ไหนพิษเป็นอย่างไร
มันอาจจะเป็นพันธุ์ผสมมาก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันบอกมีพันธุ์ผสมมา
โอ้เอออันนี้ไม่เคยรู้เลย ให้เอาไปด้วย
ให้เอาเอาซากไปได้เพราะว่ามันจะได้ให้เซรุ่มตรงจุดมันก็จะระงับอาการได้เร็วกว่าที่ไปให้เซรุ่มรวม
ถ้าเอาไปได้ อ๋อ อ๋อ มันมีแบบรวมแบบที่ไม่รู้ว่าอะไรก็ให้รวมไปลองสรุปอีกสักครั้งหนึ่งว่า
ใช่ใช่
สิบแปด วันแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็หลังหลังมือยังบวมอยู่นิดๆก็กำมือก็ยังรู้สึกตึงๆอยู่
อืม อืม
แล้วก็มือที่จะให้ใช้แรงเหมือนปกติเนี่ยมันก็ ถอยลงไปนิดนึงคือกำลังมือ
เออเออ
มันมันน้อยลง
อืม
มันอาจจะยังบวมอยู่ยังไม่ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะแล้วดีขึ้นเยอะแล้วทำอะไรต่ออะไรได้ผื่น
อืม
ตามท้องแขนที่มัน แดงจนเป็นสีม่วงจนคล้ำก็จางหายไปเกือบหมดแล้วเหลือแต่ตรงนั้นนิดเดียวแหละเหลือตรงที่รับหน่อยนึง
อืม อืม
นั่นแหละ
โอเค น่าจะครบแล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อที่มาเป็น
อ่าสวัสดีครับ
วิทยากรให้เราอุตส่าห์รอดปลอดภัยมาแล้วจนได้ ดีจริงๆ